สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ ของ Bahrain เนาะ วันนี้แม่เจี๊ยบจะมาเก็บผักบุ้งแก้วนะคะ นี่ค่ะ ผักบุ้งแก้วเอาไปทำ ไม่รู้จะทำเมนูอะไรกินนะคะ ก็ไม่ค่อยอวบเนาะ เราปลูกช่วงแรกๆนะคะ ก็จะอวบมากเลยนะคะ เคยถ่ายให้ดูอยู่เนาะ แต่ว่าพอมารอบสองรอบสามเขาก็จะลีบๆหน่อยนะคะ ต้นเขาก็จะไม่ค่อยอวบเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเราไม่ได้บำรุงอะไร เราปล่อยให้เขาเลื้อยอย่างเดียวนะ ถ้าเขาเลื้อยเลื้อยไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะลีบนะคะ ต้นเขาก็จะแบบผอมแห้งเนาะ วันนี้นะคะไม่รู้จะทำเมนูอะไรกินดี เพราะว่าแม่เจี๊ยบไม่สบายมาหลายวันเนาะ เป็นไข้นะคะ เป็นไข้หวัดใหญ่ ก็เลยแบบพอฟื้นไข้วันนี้นะคะ ก็นึกขึ้นได้ว่า เราควรจะกินผักอะไรสักอย่างหนึ่งในสวนของเราเนาะ ผักปลอดสารนะคะ แม่เจี๊ยบก็เก็บมานี่นะคะ ก็น่าจะทำเมนูลวกจิ้มนะคะ กินกับน้ำพริกเนาะ ง่ายดี นี่นะคะแม่เจี๊ยบจะเอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริก เพราะว่าถ้าไม่มาเก็บนะคะ ปล่อยให้เขาเลื้อยอย่างนี้เขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆเนาะเขาก็จะไม่ค่อยอวบนะคะ ก็ยังเด็ดง่ายอยู่นะ ยังกรอบๆอยู่นะคะ ก็ยังกรอบอยู่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราเก็บเขาเดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่เนาะ เล็กๆน้อยๆก็เก็บนะคะ เสียงก็จะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ เพราะว่าเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็เพิ่งดีขึ้นมาได้แค่วันนี้นะคะ วันนี้ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะ แต่ก็โอเค โอเคกว่าทุกวันนะคะ ที่นอนซม คือลุกไม่ได้ นี่ผักโขมของเราก็มีนะ ผักโขมแต่ยังนึกไม่ออกว่าจะทำเมนูอะไรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเมนูนะคะ ถึงจะได้มาเก็บ น่าจะเป็นเมนูแกงอ่อมผักโขมใส่ไก่เนาะ นี่ค่ะ แต่วันนี้เอาผักบุ้งไปก่อน แล้วก็ผักไชยาสองอย่างนะ ผักบุ้งกับผักไชยานะคะ นี่ ยอดก็จะแบบเลื้อยไปเรื่อยๆ อย่างน้อยนะคะ เราก็ยังมีผักเอาไว้กินเนาะ มีไม่เยอะแต่ว่าเราก็มีผักเอาไว้เก็บกินเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แตกขึ้นมานะ แตกขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราเด็ดไปวันนั้นนะคะ แรกๆเราปลูกแรกๆต้นแบบรอบแรกอ่ะเขาจะอวบสวยนะคะ แต่พอเราเก็บรอบสองรอบสามก็จะนี่นะคะ ก็จะแบบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เนาะ พอได้กินนะ พอได้เก็บกินนะคะ ถ้าเราเก็บเดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่ ถ้าไม่เก็บก็จะไม่ค่อยแตกนะ ตัวนี้เด็ดแล้วเนาะ ตัวนี้ยังไม่เด็ด ตัวนี้ก็โอเค นี่นะ เมื่อกี้แม่เจี๊ยบก็ไปเก็บมาตรงฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็จะเริ่มเลื้อยแล้วนะ อันนี้คือผักบุ้งแก้ว อันนี้คือปลูกจากการปักชำนะคะ แม่เจี๊ยบก็ทำการปักชำเอาไว้ ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศร้อนมาก ก็ไม่ค่อยสวยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ยอดตำลึงนะคะ ก็ไม่ได้มาเก็บเนาะ นี่ค่ะยอดตำลึงของเรา ก็พอได้กินอยู่ มา มา มาเร็วๆ ใส่รองเท้าด้วยนะ ถ้าจะลงมาใส่รองเท้าด้วย อันนี้คือผักไชยานะคะ ปลูกไม่กี่กระถาง แต่ว่าก็มีให้เราได้เก็บกินเรื่อยๆนะ ฝั่งนี้แม่เจี๊ยบเก็บไปเมื่อ 4 วันที่แล้วนะคะ ก็แตกขึ้นมาใหม่ ฝั่งนี้จะยังไม่เก็บนะ เพราะว่าเราเก็บไปเมื่อ 4 วันที่แล้ว เขาเพิ่งแตกยอดใหม่นะคะ เราก็จะมาเก็บฝั่งนี้ ถ้าเราเก็บฝั่งนี้นะคะ ไปกิน กว่าฝั่งนี้จะโต ฝั่งนี้เราก็ได้เก็บอีกแล้วนะคะ เราก็จะมีผักเอาไว้กินเยอะๆเนาะ เราก็จะมีผักเอาไว้กินไม่ขาดนะคะ นี่ให้ดูนะคะ เก็บไปรอบที่แล้วก็กำเบ้อเร่อเลยนะ กำใหญ่มากเลยนะคะ แม่ก็เอาไปทำลวกจิ้มนะคะ จะถนัดไปทางลวกจิ้มกินกับน้ำพริก แล้วก็ทำราดหน้า แกงอ่อมอะไรไม่ค่อยได้ทำนะคะ เอาไปใส่ราดหน้า ใส่ต้มมาม่าอย่างนี้ อร่อยค่ะ เขาจะออกหวานๆหน่อยนิดนึง เวลาช่วงไหนที่ไม่สบายนะ อย่างช่วงเนี้ยที่แม่เจี๊ยบไม่สบาย แม่เจี๊ยบก็จะนึกถึงผักสวนครัวของเราเนี่ยแหละ ไม่ต้องซื้อนะคะ ผักที่เรามีเนี่ยแหละ ไม่นึกอยากกินอย่างอื่นนะ ไม่นึกอยากซื้อผักอย่างอื่นมากินนะคะ แต่ว่าอยากกินผักในสวนของเราเนี่ยแหละ ก็จะเก็บเอาเท่าที่เราจะกินแค่นี้ก็พอนะคะ ไม่เก็บเยอะนะ เพราะว่าเอาไปเดี๋ยวก็กินไม่หมดเนาะ เราก็มีกันแค่ไม่กี่คนเอง ก็มีแม่เจี๊ยบกับพ่อโย่งนะคะ กินแค่สองคน ที่เหลือก็เอาไว้เก็บรอบหลัง ถ้าเราอยากกินนะคะ ก็จะเป็นผักสดๆ ให้เราได้เก็บกินเรื่อยๆเนาะ นี่ค่ะ ปลูกเอาไว้ก็ได้กินนะคะ ผักบางชนิดก็หาซื้อไม่ได้ ที่ Bahrain เราก็ปลูกเอง เราก็กินเอง ก็โอเคนะคะ ไม่สวยไม่งาม มีพื้นที่หน่อยเดียว มีพื้นที่จำกัด เราก็ปลูกได้นะคะ เนี่ยนะ แม่เจี๊ยบให้ดู คือกระถางเล็กๆนะคะ กระถางแค่นี้เองเนี่ย ที่แม่เจี๊ยบปลูกคือกระถางเล็กๆนะคะ แม่เจี๊ยบซื้อมาแล้วก็แม่เจี๊ยบก็มาปักชำนะคะ ซื้อมา 2 กิโลนี่ แบบซื้อยอดเข้ามาแบบนี้นะคะ ซื้อมาประมาณ 2 กิโล แล้วก็แม่เจี๊ยบนะคะ ก็แบ่งมาปักชำส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งนะคะ แม่เจี๊ยบก็ไปทำกับข้าวเนาะ เราก็มีผักกินแบบนี้นะคะ เอาไว้ต่อยอดแบบนี้ไปนานๆเนาะ เอาไว้กินไปนานๆนะคะ จนเบื่อนู่นแหละ ก็พื้นที่เรามันน้อยนะคะ ปลูกได้ทีละหน่อยๆ ปลูกได้ใส่ในกระถางได้ไม่เยอะนะ โอเค ได้ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็ผักบุ้งอีกเนาะ ก็จะรวมๆกันนะคะ ไปทำอะไรนะ เอาไปต้มลวกจิ้มนะคะ อันนี้ต้นมะขามหวานเพชรบูรณ์นะคะ แม่เจี๊ยบเพาะจากเมล็ดก็อายุกี่ปีแล้วไม่รู้จำไม่ได้นะ ประมาณ 2 ปีนี่แหละ ต้นเพิ่งได้แค่นี้นะคะ ไม่ค่อยจะโตสวย เพราะว่ากระถางเขาเล็กนะ กระถางเล็กนิดเดียวเอง แล้วก็ปล่อยเขาตามธรรมชาติ ก็พอได้เก็บใบนะ เก็บใบเอาไปใส่ต้มไก่นะคะ ต้มปลา แม่เจี๊ยบชอบกินใบของมะขามนะ เอาไปใส่ต้มไก่ต้มปลา อันมะเขือแม่เจี๊ยบย้ายลงนะคะ ย้ายลงจากกระถาง แม่เจี๊ยบเพาะเองเป็นมะเขือคางกบ แบบเป็นพวงอะนะคะ โอเคค่ะ ไป